ใครกำลังอยากเปลี่ยนสายนาฬิกา Apple Watch ใหม่นะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ สาย Apple Watch แบบหนังนะครับ ซึ่งมีแม่เหล็กในตัวด้วยนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับผมมาดูใกล้ๆกันนะครับสำหรับอันสั้นนะครับ จะมีแม่เหล็กอยู่ทั้งหมด 16 ชิ้นนะครับ ส่วนอันยาวนะครับ จะมีแม่เหล็กอยู่ทั้งหมด 18 ชิ้นนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบหนังแบบนี้นะครับ พอเราเอา 2 เส้นมาใกล้ๆกันนะครับ เขาก็จะดูดกันแบบนี้นะครับผม เป็นแม่เหล็กแบบนี้นะครับ เหนียวแน่นมากนะครับ แม่เหล็กอันนี้ดูดดีมากเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนสายหนังนะครับ เข้าไปที่นาฬิกา Apple Watch กันนะครับ เดี๋ยวขอถอดอันเก่าก่อนนะครับสำหรับวิธีการถอดสายนาฬิกา Apple Watch ออกนะครับ ก็ให้หงายขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเล็บนะครับมาจิกตรงนี้นะครับ จะมีตุ่มอยู่นะครับ จิกลงไปนะครับ แล้วเราก็ลูดออกมาได้เลยแบบนี้นะครับ อีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับ ก็เอาเล็บจิกนะครับ ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูดออกมาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่สายนาฬิกากันเลยนะครับ ก็หยิบชิ้นนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็หงายขึ้นมานะครับ แล้วก็เสียบลงไปนะครับ แบบนี้ ชืบลงไป มันก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้นะครับ อีกอันนึงเหมือนกันนะครับ หงายก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ชึบ มันก็จะล็อกสนิทแบบนี้นะครับ ไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ สนิทแบบนี้เลยนะครับ พอดีเป๊ะนะครับผม ลองใส่กันดูนะครับ ปรับระยะได้นะครับสำหรับสายแม่เหล็กนะครับผม ใส่ออกมาแล้วก็จะดูดีแบบนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าเบาข้อมือดีนะครับ ใส่ง่ายดีนะ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะ แปะปุ๊บมันก็ดูดเลยนะครับ เวลาเราถอดเราก็แค่บึ๊บแค่นี้นะครับ ก็ถอดได้แล้วนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสายนาฬิกา Apple Watch แบบหนังซึ่งมีแม่เหล็กในตัวแบบนี้นะครับสามารถแตะไปดูที่ตะกร้าได้นะครับ ซึ่งมีหลายสีหลายรูปแบบให้ได้เลือกเลยนะครับ ยังไงลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผม